Lay down and I play dead and I stay dead. Maybe you'll get sick of being the monster.
น้ำพุร้อนออกมาอีกแล้วนี่ ดู เห็นมันไหมควันเต็มเลย โอ้ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะทุกคน ตอนนี้กำลังวิ่งตามเด็กอยู่นะคะ ตามเด็กไม่ทัน
Think you're something out of my nightmares. Standing right
น้ำอุ่นๆ นี่ไง นี่ไงควันมันออกมาจากตรงนี้ อืม ไม่รู้กล้องมันจะเห็นไหมคะ มันเป็นควันออกมา มันร้อนแล้วมันผสมกับอ่าแม่น้ำใน ไปไปคืนกุญแจ
เดี๋ยวไปเช็คเอาท์ที่พักกันก่อนนะคะทุกคน หลังจากเช็คเอาท์แล้วเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเดินชมทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดของนิวซีแลนด์นะคะ
ค่ะทุกคน ตอนนี้เราแวะมาซื้อแมคโดนัลล์นะคะ รองท้องให้เด็กๆตอนเช้า เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นริมแม่น้ำ Taupo นะคะ
อยากให้เพื่อนๆชมบรรยากาศในเมืองเทาโป นิวซีแลนด์นะคะทุกคน คือแม่ขวัญอยากถ่ายเพื่ออยากให้เหมือนเพื่อนๆได้มาเที่ยวด้วยกันนะคะ
Look, Pie. Airplane.
บรรยากาศที่นี่นะคะ เป็นเมืองท่องเที่ยวติดอันดับของนิวซีแลนด์นะคะ เป็นเมืองที่สวยงาม แล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะทุกคน
A Christmas tree.
แล้วก่อนที่เราจะไปชมทะเลสาบน้ำจืดนะคะ พวกเราจะแวะกินอาหารเช้าที่ร้านไทยที่เราไปกินเมื่อคืนนี้ก่อนค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศตอนกลางวันที่ร้านอาหารไทยนะคะทุกคน อาหารที่เราสั่งวันนี้ก็มีกะเพราไข่ดาวนะคะ แล้วก็พี่สาวจะสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวเนาะ อาหารรสชาติโอเคเลยนะคะ เหมือนกินอยู่ที่ไทยเลย อร่อยดีค่ะ
มากกี้ยิ้มชิ
มีคนสวดมนต์โชว์ซะแล้ว น้องแมทธิว
ธัมมะ
ปกติจะสวดมนต์กับแม่ขวัญบ่อยมากๆเลยนะคะ วันนี้อยากสวดโชว์พี่
สังฆบาหุ
หาที่จอด
บรรยากาศที่เมือง Taupo นะคะทุกคนทางด้านหน้าที่ทุกคนเห็นนะคะ ก็จะเป็นทะเลสาบน้ำจืดของเมือง Taupo นะคะ ซึ่งสวยงามแล้วก็บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเรือที่เขาจอดนะคะ แล้วก็จะมีพาราเซล แล้วก็กิจกรรมให้เล่นหลากหลายมากๆเลยค่ะ
กอดน้อง
เมือง Taupo นะคะ มีภูเขานะคะที่เต็มไปด้วยหิมะ
เย
แล้วก็เป็นทะเลทรายก็มีนะคะ
้สวยไหมคะ
คือที่ท่องเที่ยวที่นี่นะคะ เยอะมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะ ขนาดอยู่ริม ทะเลสาบน้ำจืด ก็ยังมีเป็นบ่อ เป็นคือน้ำพุร้อนนะคะ มันออกมาจากใต้ดินนะคะ
ฮัลโหล
จะมีน้ำพุร้อนที่มันขึ้นมาจากพื้นดินนะคะ
ฮัลโหลดัก
หลายจุดมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชม
ฮัลโหล วู้ฮู้ สวยไหม บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นโรงแรมนะคะ มีเป็ดน้อยๆ ตัวน้อยๆ ใหญ่ๆ เยอะแยะเลย
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good
อันนี้น้ำที่ไหลออกมามันเป็นน้ำ น้ำพุร้อนนะคะ ออกมาจากข้างใน เห็นควันออกมาไหมคะ ใต้ทางโน้น มันรวมไหลลงไปรวมผสมกัน น้ำอุ่นๆ
มัน
อืม
มันสบาย มันร้อนเพราะมันใช้
มันเป็นบ่อ บ่อน้ำพุร้อนมันออกมา ดูควันมันออก
อ๋อโอเค
เห็นไหม
เว้ยเพราะมันเหมือน underground แล้วก็มันเหมือนโดนน้ำถึงมันจะ boil แล้วก็ใช่ไหมอ๋อมันคล้ายๆเหมือน
นี่ไง นี่ไงควันมันออกมาจากตรงนี้ อืม ไม่รู้กล้องมันจะเห็นไหมคะ มันเป็นควันออกมา มันร้อนแล้วมันผสมกับอ่าแม่น้ำใน Taupo Lake นะคะ นี่ มันมีควันออกมาด้วย บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะทุกคน ตอนนี้กำลังวิ่งตามเด็กอยู่นะคะ ตามเด็กไม่ทัน ควันออก อันนี้ชื่ออะไรคะ สวยจัง ชื่ออะไรคะ
ชื่อเอ่อ ลิซ่าคุมาระ
<laughs> ทำไมเขาถึงว่าอยู่ที่เมืองนี้เป็นประชากรที่มีความสุขที่สุดนะคะ ดูบรรยากาศค่ะทุกคน ทั้งเกาะทั้งแม่น้ำ แล้วยามเช้าทุกๆวันบางคนก็จะปั่นจักรยานรอบแม่น้ำ Taupo ค่ะทุกคน คือบรรยากาศ ดีมากๆ มันทำให้จิตใจเราผ่องใสเนาะ สิ่งแวดล้อมก็สำคัญนะคะ อันนี้เป็นโรงแรมข้างในมีข้างในมีโรงแรมอันนั้นด้วย สวย อืม วู้ฮู้ฮู้ฮู้ <laughs> ดูห้อง สวยเป็น น้ำพุร้อนออกมาอีกแล้วนี่
ตามขอบชายฝั่งทะเลสาบนะคะ
ดู
ก็จะเห็นเป็น
เห็นมันไหมในควันเต็มเลย
น้ำร้อนที่ออกมาจากใต้ดินนะคะผุดขึ้นออ้กมาตลอดระยะทางเลยค่ะทุกคน
โอ
เป็นควันออกมาเยอะเลยค่ะ
อันนี้เรากำลังจะเดินกลับไปทางรถ โอ้
หลังจากนี้นะคะเพื่อนๆ พวกเราก็จะไปล่องเรือกันค่ะทุกคน เป็นล่องเรือไปชมงานแกะสลักของชาวเมารีค่ะทุกคน ซึ่งสนุกมากๆเลยนะคะ เป็นล่องเรือบนทะเลสาบ Taupo นะคะ อยากให้เพื่อนๆได้ติดตามกัน ถ้างั้นก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ